สำเร็จธาตุ
เป็นเป็นวิชาเดียวกับที่ท่าน ดับรถยนต์กระบะไอ้กระบะนิสสันของไอ้สเวกสมัยก่อนมันทำงานที่ดินอยู่
อืม เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับหลวงปู่สถานการณ์เดียวกันเลย
คือเหตุการณ์เดียวกันนะเออ เออเหตุการณ์เดียวกันคือท่านสามารถดับไอ้รถยนต์คันนี้ได้
เรื่อง เรื่องเป็นยังไงครับ
คือ วันนั้นนะท่านมาธุระในตัวเมือง
ครับ
ไอ้สเวกไปหาท่านที่วัดใต้ล่า แล้วก็
อืม
เออแกมาส่งที่ตัวเมืองพอส่งเสร็จใช่ไหมจะกลับวัด พอมาถึงสี่แยกหัวถนนก็เออเดี๋ยวกูมีธุระจะไปทุ่งสง
อ๋อ
ถ้าไปทุ่งสงมันต้องเลี้ยวขวา
เอาเลี้ยวขวา
อีกห้าสิบกิโลแต่ถ้าตรงไปวัดก็อีกประมาณสิบเจ็ดโลใช่ไหม แกว่าเดี๋ยวมีธุระแล้วสเวกมันมันก็มีธุระ
เขาก็มีธุระเขา
มันต้องรีบมาส่งท่านแล้วมันต้องมาธุระเดี๋ยวผมไปไม่ได้
อืม
เดี๋ยวผมมีธุระ
อืม
แล้วมัน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับก็ยินดีต้อนรับสู่รายการพระไม่ทุกข์ Official อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ลูกศิษย์อุปถากพ่อท่านผอมรุ่นเก่าและรุ่นเก่าอีกท่านหนึ่งนะครับที่รับรู้เรื่องราวและอยู่รับใช้หลวงปู่มาไม่ต่ำกว่าสามสิบปีสี่สิบปีกันเลยนะครับเดี๋ยวมาพบกับโกวันกันครับโกวันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแต่ก่อนผมจะแนะนำก่อนนิดนึงคือโกวันเป็นลูกศิษย์ที่ เอ่อเป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นคนที่คอยดูแลอุปถัมภ์หลวงปู่เวลาที่หลวงปู่เนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยโกวันก็จะพาหลวงปู่เนี่ยไปรักษาพยาบาล นั้นความผูกพันของโกวันกับหลวงปู่เนี่ยในความรู้สึกของผมเนี่ย เขาเกี่ยวเนื่องกันมาตลอด มีความรักใคร่มีความห่วงใยกันตลอดแม้แต่ใน คือหลวงปู่เนี่ยจะอยู่ในในทั้งความทุกข์ความสุขของโกวันเลย
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย โกวันก็อยู่ในห้วงคำนึงของหลวงปู่ตลอด วันนี้เราอยากได้รับความผูกพันเนี่ยให้โกวันมาเล่าให้ฟังว่า ว่าเขารู้สึกยังไงกันแล้วหลวงปู่เนี่ยมีดีตรงไหนโกวันถึง มั่นใจแล้วก็ บูชาท่านจนถึงทุกวันนี้ นะครับ แล้วก็ผมจะบอกโกวันนิดนึงว่า โดยส่วนตัวเนี่ย เอ่อ ผมไม่เคยรู้จักโกวันมาก่อนต้องเล่าอย่างนี้นะ แต่เคยได้ยินว่าคนที่สร้างเหรียญวัดใต้ล่าเนี่ยคือโกวันแสงฟ้าคาวาซากิ เขาพูดกันในวงการอย่างนี้นะ จนมีวันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่มาอยู่ที่ชลบุรีเนี่ย ท่านก็บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะมีลูกศิษย์กูโทรมาผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครสักวันหนึ่งโกวันก็โทรมา
อืม
แล้วโกวันก็แนะนำตัวเองผมก็ว่าเฮ้ยใครว่าทำไมแบบโกวันจะเป็นคนที่พูดตรงๆผมฝังเงี้ยเราเฮ้ยใครวะท่านบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องคุยหรอกเดี๋ยวกูคุยเอง
ว่าผงผาง อืม
กูคุยกับมันรู้เรื่อง
อ๋อหลวงปู่คุยเองเลย
<laughs> ได้ก็ก็ถมเหตุให้ผมไม่รู้จักโกวัน นะครับ แล้วโกวันตอนที่เราอยู่ชลบุรีเนี่ยโกวันก็ไปมาสู่แล้วก็อุปถากหลวงปู่ตลอดไม่เคยทิ้งเลย นะครับโกวันเล่าให้ผมฟังเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มัน มันโอเคเลยนะคือหมายถึงว่าโกวันสมัยที่โกวันเด็กๆสมัยก่อนเนี่ย แถวบ้านโกวันเนี่ยจะเป็นป่าเยอะมากเลย ก็จะมีพวกคนเอาหนังเสืออะไรมาขายสมัยโน้นอ่ะสัตว์ป่าโกวันบอกว่า
สัตว์ป่ามา
กุ้งคิดดูสมัยผมเด็กๆนะ เสือยังเยอะขนาดเนี่ยพอท่านเดินอยู่ในป่าแล้วอะ
อืมคิดถึงว่าหลวงปู่ไปอยู่ในป่ากรุงชิงก็ดีหรือว่าลุยเข้าไปในแดนต่างๆก็ดี
ท่านอันตรายกว่าเราเยอะ เอออย่างเงี้ย น่าโกวันยังเด็กๆอยู่เลยมันขนาดนั้นเนี่ย ฮะ คราวนี้เข้าเรื่องแล้ว แนะนำโกวันมาเยอะแล้ว ก็เลยจะถามจากถามโกวันว่า โกวันรู้จักหลวงปู่เนี่ยครั้งแรกที่ไหนครับ
เอ่อรู้จักอ่าพอดีเพื่อน ก็คือเรื่องเรื่องหวย
ฮะ
คือก็เล่นหวยกับเพื่อนแล้วก็ เมื่อบอกก็เขาก็ชวนว่าเอ้ยไปหาพระท่านผอมที่วัดย่าป้อง
อืม
ท่านผอมแกรู้หวยคนไปขอหวยกันเยอะ
อืม
อืม
ช่วงช่วงปีไหนครับ
เออ ยี่สิบกว่า
ประมาณ
ยี่สิบกว่า
ก็คือคนคนในเมืองนครเนี่ยรู้กันเลยว่า
เขาในทางนครนี่
เรื่องหวย เบอร์หนึ่งยืนหนึ่ง
เบอร์หนึ่งยืนหนึ่งแล้วคนที่ไปนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่พลาด
จะไปแปลหวย
อืม
แต่ว่าจริงๆนะท่านมีอื่น มีวิชาอื่นที่ดีกว่า เยอะ พอเราอยู่ไปเรารู้ว่าโอ้ท่านไม่ใช่รู้หวยอย่างเดียว คือแกแกทำอะไรได้หมดอ่ะ
สิ่ง
เช่นเออ
สิ่งสิ่งที่ทำให้โกวันประทับใจหลวงปู่เลยคือนอกจากหวยแล้วเนี่ยคืออะไรที่ทำให้โกวันอยู่กับท่านได้
คือคือหนึ่งการ
อ่า
การปฏิบัติตัวเอ่อเขาเรียกว่ากิจวัตรของท่านเนี่ยมันสวยงาม ไม่ผิดยึด ซึ่งมันจะผิดกับพระองค์อื่นๆคือท่านเนี่ยไปไหนเนี่ยไม่ไม่ใส่รองเท้า
อืม
อืม
ไม่มีย่าม
อืม
ไม่มีอะไรเลยเดินไปไปตัวเปล่า ก็ไม่มีอะไร
แต่หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านใส่เกือกมาทั้งชีวิตคู่เดียวนะเป็นเกือกหนังแท้
เรื่องหนังแท้
คือ แล้วก็ น้ำอาบก็ไม่เคยใช้สบู่ใช้น้ำเปล่าอาบแล้วตัวท่านนี่ไม่ไม่เคยมีกลิ่นเหม็นอะไรไม่ไม่มีเข้าใกล้ท่านนี่ไม่เคยมีกลิ่นเหม็น
อืม อื
อืมไม่เหม็น
ม
แล้วก็เป็นพระที่ว่า ท่านท่าน เวลาท่านไปไหนมาไหนอะไรพวกเนี้ย ก็คือ โดยสารแล้วก็โดยสารฟรีอะไรเนี่ย
ก็ทำไมทำทำไมนั่งฟรีอะ
แล้วก็ ก็ส่วนมากก็แกจะให้ลูกศิษย์ไปส่งแต่ถ้าจำเป็นบางทีลูกศิษย์ไม่มาหาท่านเนี่ยท่านก็จะโดยสารรถมงรถเมล์แต่พวกรถเมล์ก็รู้จักท่านหมด
อืม
เพราะเขารู้ว่าเป็นอาจารย์เป็นเป็นพระรู้หวย
อืม
พอขึ้นไปถึงก็จะโดนพวกกระเป๋ารถเมล์แกล้ง เอ่อ ไปถึงก็ขู่ท่านนะใช่ไหมเพราะเขาคือท่านโตเล็กๆผอมๆเล็กๆเออเหมือนเหมือนถ้าเป็นผ้าจีนนะครับผ้าจี้กงไงตุ๊กกิ๊กตุ๊กกิ๊กอ่ะ
อ่าเป็นพระรูปร่างเล็กๆไกลๆอ่า ก็แก๊กก็แก๊กไป
เออเหมือนผ้าจี้กงไง
พอจะขึ้นรถปุ๊บ
พอขึ้นรถพออ่าพอจอดรถจอดแกขึ้นรถเมล์เหมือนแกจะไปทุ่งสงหรือจากทุ่งสงมาเนี่ย พอแกขึ้นรถเมล์แล้วก็ พวกกระเป๋ารถเมล์ก็ถาม ไม่ตังไม่ตังขารถขารถทำมือเนี่ย
อืม
แกกูไม่มี
อืม
ผมไม่มีขึ้นมาเพื่อ
อืม
อ่า อ๋อตอนนั้นเอาเล็กมาเอาเล็กมา
อ๋อ
เอาเล็กมา
ตังค์ไม่มีไม่เป็นไรเอาเลขมา
เออ เอาเอาเลขมาเอาเลขมาเอาเลขมาโตเลย
อืม
เออแกก็ให้
อืม
แสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยแม่นมากเลยใช่ไหมโกวัน
ไม่ใช่แกรู้
แกรู้
รู้แบบรู้ขาดเลยอ่ะ
รู้ขาดเลยคือรู้คือจริงๆแกบอกว่า หวยนี่ไม่ใช่ว่ากูมาเรียนวิชาหวย
อืม
ก็คือท่านสำเร็จเขาเรียกอะไรวะ ญาณเออวิญาณของแกที่เป็นขั้นเป็นขั้นอ่ะพอแกแกสามารถล่วงรู้อนาคต
ยานวิถีของท่าน
อืม
ไอ้เรื่องหวยนี่มันก็มันมันพอแกแกอยากจะรู้
เห็นเลย
นะข้างหน้าเนี่ยจะออกอะไรแกก็รู้
อืม
อ๋อ
อย่าว่าแต่วันนี้ไอ้ไปปีสิบปีหน้าวันที่เท่านี้อีกสิบปีหน้าแกก็รู้
อืม
คืออยากจะรู้อะไรแกรู้หมด
คือพูดง่ายๆคือว่าหลวงปู่เนี่ยไม่ได้ให้หวยแต่ท่านรู้ว่าหวยจะออกอะไร
อืม
แกรู้ก็คือแกปฏิบัติธรรมอ่ะ
อ่ารู้หมด
แกว่าที่กูผมมาถามว่าพ่อท่านพ่อท่านเรียนวิชาหวยมาแกกูไม่ได้เรียนวิชาหวยคือศึกษาธรรมะไอ้พวกปฏิบัติอะไรอย่างเนี้ยพอมันได้ฌานได้ญาณเข้ามาไอ้เรื่องหวยมันก็จะรู้เอง
อืม
คือรู้อนาคตอ่ะ
เป็นสิ่งที่มุตตะเกิด
อ่า
อืม
ขึ้น
เหมือนเชื่อหน้าเนี่ยไอ้ท่านก็รู้ว่าใครจะได้ไม่ได้คือท่านก็รู้แล้วล่วงหน้าจะเป็นใครอะไร
อืม เป็นอนา เป็นอนาคตังสยานที่
เออเป็น
อืม
สามารถรู้ได้
ญาณที่แกรู้อืมเป็นพระ คือเป็นพระอริยสงฆ์ ที่ว่าเป็นเป็นชาติสุดท้ายที่ท่านจะต้องนิพพานอ่ะเออ
อืม
ที่ที่ผมรู้มาชาติก่อนเนี่ยท่านเป็นเป็นปู่ฤาษีเป็นฤาษี
อืม
เออแล้วพอมาชาตินี้ชาติสุดท้ายก็คือมาเป็นพระ
อืม
แล้วท่านเกิดนี่รู้เปล่า ท่านเกิดขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคือวันลอยกระทงนั่นวันเกิดท่านน่ะ
วันเพ็ญ โดยแท้จริง
นั่นแหละคือวันเพ็ญ และผู้ที่จะเกิด วันนี้สังเกตได้จะเป็นพระเอ่อจะเป็น
อริยบุคคล
อริยบุคคลอริยสงฆ์หรือเป็นเทวดาใหญ่ๆ
อืม
เช่น ปู่ฤาษีบรมครูปู่ฤาษีที่ใหญ่สุดของของฤาษี
อืม
ท่านก็เกิดวันที่เกิดขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเหมือนกัน
เป็นผู้มีบุญญาธิการ
เออบุญใหญ่ถึงจะเกิดนี้ได้เนี่ยท่านเกิดนี้
อืมเป็นบุคคลที่หาได้ยาก
อืมอืม
ถ้าตามศัพท์เลยว่าอัจฉริยะมนุษย์บุรุษรักที่หาได้ยาก
อืมใช่วันนี้จะเกิด
หลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่มี เอ่อประสบการณ์ในพื้นที่เยอะ ใช่ไหมครับอย่างโกวันเคยเจออะไร
พื้นพื้นที่เยอะเช่นสามารถจะ
อ่า
เอ่อเป็นวิชาที่เหมือนเหมือนพระท่านคล้ายเนี่ยเวลาท่านจะเข้ากรุงเทพเนี่ย ก็คือท่านไม่ต้องไปไปขึ้นที่สถานีรถไฟ
แต่รถไฟ
รถไฟจะมาจอดมาจอดมาจอดจอดคือเครื่องมันจะดับเหมือนที่หน้าวัด
มาหาท่าน อื
หน้าวัดธาตุน้อย
ม
ฮะ
พอมาจอดแล้วลูกศิษย์ก็บอกท่าน
อืม
คือเมื่อก่อนเข้ากรุงเทพใช่ไหมพระท่านคล้ายเนี่ย เอ่อลูกพอท่านแต่งตัวเสร็จ ลูกศิษย์ก็จะบอกจะมารับท่านไปสถานีใช่ไหมแกก็บอกเออไม่ต้องไปเดี๋ยวรถไฟมันก็มาจอดหน้าวัด
อืม อืม
แล้วมันไม่สถานีมันจอดยังไง
อืม
แกก็แกเออเดี๋ยวมันก็มาจอด ลูกศิษย์ก็เลยเฉยๆไม่พูดอะไรพอรถไฟมันออกมาจากสถานีจันดีพอมาถึงหน้าวัดธาตุน้อย
หยุด
หยุด
รถหยุด
อืม
คือสมัยก่อนรถไฟมันใช้ฟืนใช่ไหมเขาก็ดับธาตุไฟ
อื
ให้รถไฟมันมันมันดับก็หน้าวัดแล้วพอมามาจอดปั๊บลูกศิษย์บอกโอ้
ม ใช้วิชา
อ่าประธานอ่า รถไฟมันมาจอดหน้าวัดแล้วอ่าท่านก็ เขาก็อุ้มท่านไปแล้วก็หิ้วพวกลูกศิษย์ก็หิ้วย่ามหิ้วอะไรก็นั้นก็ขึ้นรถไฟ
บริการ ซึ่งหลวง
พอขึ้นรถไฟเสร็จรถไฟก็เครื่องติดปุ๊บออก
อืม
เรื่องนี้ก็แสดงสำเร็จธาตุ
ก็เป็นเป็นวิชาเดียวกับที่ท่าน ดับรถยนต์กระบะไอ้กระบะนิสสันของไอ้สเวกสมัยก่อนมันทำงานที่ดินอยู่
อืม เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับหลวงปู่สถานการณ์เดียวกันเลย
คือเหตุการณ์เดียวกันนะเออ เออเหตุการณ์เดียวกันคือท่านสามารถจะดับไอ้รถยนต์คันนี้ได้
เรื่อง เรื่องเป็นยังไงครับหลวงปู่
คือ วันนั้นนะท่านมาธุระในตัวเมือง
ครับ
ไอ้สเวกไปหาท่านที่วัดใต้ล่า แล้วก็
อืม
เออแกมาส่งที่ตัวเมืองพอส่งเสร็จใช่ไหมจะกลับวัด พอมาถึงสี่แยกหัวถนนก็เออเดี๋ยวกูมีธุระจะไปทุ่งสง
อ๋อ
ถ้าไปทุ่งสงมันต้องเลี้ยวขวา
เอาเร็วกว่า
อีกห้าสิบกิโลแต่ถ้าตรงไปวัดก็อีกประมาณสิบเจ็ดโลใช่ไหม แกว่าเดี๋ยวมีธุระแล้วสเวกมันมันก็มีธุระ
เขาก็มีธุระขาว
มันต้องรีบมาส่งท่านแล้วมันต้องมาธุระเดี๋ยวผมไปไม่ได้
อืม
เดี๋ยวผมมีธุระ
อืม
แล้วมันก็ บึงรถต่อพ
อืม้
นจากสี่แยกถนนมันก็ต่อมันจะไป
วิ่งต่อคือจะไปส่งให้วัดให้ได้นะ
จะไปที่วัดใต้ล่าซึ่งอยู่ชะเมา
ครับ
ปรากฏว่าพอ มันวิ่งปั๊บเครื่องยนต์ก็ดับปุ๊บปุ๊บดับเลย
อืม
ดับแบบเหมือน คือมันไม่มีอาการ
ไม่มีสาเหตุอะอยู่ดีก็พลัดไปเลย
เออพลึบไปเลยแต่รถมันก็ยังใหม่อยู่ด้วย
อืม
แต่ตามอีกแค่แค่ไม่ดึกอ่ะพอตามรถเสียแล้ว
อืม
มึงไปตรงส่งได้แล้วก็รถติด
อืมบอกให้ไปทุ่งสงเดี๋ยวรถติดเองไง
อ่ะมึงไปตรงส่งแล้วมึงมึงรถมึงก็จะติด
เออ
แล้วมันก็สตาร์ทใหม่พึ่งติดพอติดพับ
ไม่เชื่อ
มันไม่เชื่อ
ไปวัดใต้ล่าต่อ
มันไม่เชื่อมันก็พุ่งต่อวัดใต้เรา
ขับ
มันก็ดับอีก
อืม
แล้ว แล้วบอกตายแล้วประธาน ก็กูบอกมึงเลยให้ไปถุงส่งนี่แล้วก็รถมึงอะไม่มันติดมันไม่รับ
อืม
ลงไปเสวกยอมแพ้ ก็ต้องเลี้ยวรถกลับไปตรงส่ง
ไปส่งที่ทุ่งสง
ต้องงกกลับ ก็ไปจนถึงทุ่งสงก็เสร็จภารกิจ
อ่าจากกินแล้วก็รับท่านกลับไปวัดใต้ล่าแต่นะพอมาค่ำมันที่หลักเมืองพวกนี้ก็ละไอ้เวกก็เล่าให้ฟัง วันนี้ท่านพ่อมทำกูอ่ะ
โดนท่านผอมเล่นซะแล้ว
เออทำกูเฮ้ยทำให้รถกูดับได้ว่ะ
อืม
บอกเอ้าวิชาเดียวพอท่านคายเลยวันนั้น
อื ม
อ่า วิชาเดียวเลยเขาเรียกดับดับผาดไฟ
ไม่ธรรมดา ดับไฟ
ใช่ไหมมันต้องมีไฟในการไป spark อ่ะหัวเทียน
ก็ วิชาธาตุ
ก็ดับไฟ แล้วพอวันหลังผมเจอท่านผมก็ผมก็แซวท่านนะ ว่าพอท่าน ร้อยจังนั้นชายวิชาพอพอท่านคายดับรถเวกเลยนะวะ เมื่อพอท่านคายดับดับดับรถไฟมาดับเครื่องรถไฟ
อืมแล้วท่านว่าไงครับ
ท่านก็หัวเราะยิ้มไม่พูดอะไร <laughs> คือผมชอบแซวกัน
ลุงเบรกอะไรนี่ใช่คนที่โดนเลขหนึ่งตัวไหม
อะ
คนเดียวกับที่ได้เลขหนึ่งตัว
คนที่ คนที่ได้เลข
เอออาจารย์ไอ้เสวกนี่คนเดียวกัน
อันนี้
คือสมัย
ขออนุญาต ขออนุญาตอ้างอิงบุคคล
อ่าสมัยที่ท่านอยู่วัดย่าป้องนะท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ แล้วคนจะไปหาท่านเยอะไปขอหวย แล้วไอ้เสวกนี่ก็คนหนึ่งอุตส่าห์ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะจากตัวเมืองอะนะ
เอฟซีเอฟซี เอฟซี
ไปที่อ่าท่าศาลาไปที่วัดย่าป้อง คือท่านจะให้ตัวเดียว
อืม
มันก็เอามาซื้อตัวเดียว แทงร้อยก็ได้สองร้อยทีหลังก็ขยับมาเป็นพันได้สามพันเนี่ยทุกงวดทุกงวดทุกงวดสิบกว่างวด
อืม
ท่านไม่รู้ว่าเขาขายตัวเดียวท่านนึกว่าเขาขายแค่สามตัว
อืม
นึกว่าตัวเดียวเขาไม่ขาย ใช่ไหมแกก็ให้มันสิบกว่างวดมันก็ถูกทุกงวดแล้วก็เพื่อนในที่ทำงานน่ะ มันก็รู้นะว่าเออ
ได้เลขจากใครมา
ไอ้เวกนี่ไปเอาหวยท่านขอมาทุกงวดเลย แล้วมันอยากจะได้ สามตัว
อืม
มันก็มาหาพระท่านที่วัดย่าป้องเนาะมาหาพระท่าน มันว่าเออ มันจะมาขอเลขพระท่าน เนี่ยไอ้ไอ้มันก็มามามาเล่าให้พระท่าน ท่านผอมฟังว่าเนี่ยไอ้เสวกเนี่ยมาเอาจากพระท่านทุกงวดเลยงวดละตัวงวดละตัวมันได้ตังค์ทุกงวดเลยท่านผอมแกก็
ตกใจเลิกลักเลย
อ๋อตกใจเฮ้ยตัวเดียวเขาขายเหรอตัวเดียวเขาขายเหรอบอกขายแทงบาทนึงได้สามบาท
อือ
แกก็นิ่ง แล้วพอมาวันหลังไอ้เวกไปหาแกแกก็หลอก ไม่ถูกเลย
ถอนทุนคืนหมด
แล้วแล้วทีนี้ไอ้เวกมารู้ทีหลังว่าไอ้เพื่อนมันไอ้เนี้ย
ไปฟ้อง
ไปฟ้อง นั่นเลยมันก็เลยด่าด่าเพื่อนมันมึงในปากหมาอะไรกู
เพื่อนเป็นเหตุสังเกตได้ครับเรื่องนี้
เออ เนี่ยเนี่ยเล่าให้ฟังอ่าแล้วมีไอ้ เรื่องที่ว่าไอ้เจ้าคณะอำเภอจะจับท่านสึก
ได้เรื่องนี้เขาก็รู้กันเยอะแล้วครับ
รู้อะไรอ่ะ
เราเราอ้างอิงอ้างอิงได้แต่ไม่ต้องเปิดชื่อเท่านั้นเอง
แล้วแล้ว เออ
เจ้าคณะอำเภอหนึ่ง
อืม
คือสมัยที่ท่านอยู่วัดย่าป้องนี่ก็ ชาวบ้านนี่จะมาที่วัดเยอะแล้วอีกวัดหนึ่งจะไม่มีคนไป แล้วก็เจ้าเอาเจ้าคณะอำเภอเนี่ยสมัยนั้นก็ คล้ายๆว่า เขามองเพราะท่านเขาไม่เชื่อว่าท่านจะรู้หวย
อืม
ก็คือบอกว่า ถ้าพระหลอกลวงชาวบ้านอย่างนี้ ทำให้ชาวบ้านนี่
งมงาย
งมงาย
งมงายแล้วก็หมกมุ่นเรื่องนี้ ใครจะรู้หวยได้เลขอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยใกล้วันหวยออกคนก็มานั่งเต็มวัดแกก็มามาหาพระท่านผอมแกมาดูท่านผอม แล้วแกก็แกก็ พูดกับท่านผอมว่า คุณนี่เป็นพระ มาเที่ยวลอกชาวบ้าน จะให้เหลใครได้ เป็นการอะไรใครๆว่า
หลอกลวง
เออลอกลวงแล้วเนี่ย ซึ่งชาวบ้านก็บอก ท่านรู้จริงเออรู้จริงนะเออรู้รู้จริงท่านก็บอกอ๋อ
แต่รู้จริงนะเราไปพูดแบบนั้นนะ
ถ้าคุณรู้จริงเงินก็ก็ท้าทายท่านผอมถ้าคุณรู้จริงคุณเขียนเหล็กมาดิ แต่ผมผมไม่เลยเดี๋ยวผมจะเปิดวันวัน
มันห้วยออกเลย
วันหวยออกเลย ท่านผอมก็เลยเขียนเจ็ดตัวหวยสมัยก่อนเจ็ดตัวเขียนเจ็ดตัวใส่กระดาษม้วนๆแล้วใส่กักไม้ขีดไอ้พญานาคใส่แล้วก็
ครับ
มัดเชือกมันก็ส่งให้ท่าน แกก็รับไป แล้วถ้าวันหวยออก เหลคุณไม่ทุกข์ก็ผมมาจับคุณซึก
อืมท้ากันเลย
แต่ผมจะมาจับคุณซึก แกเรียกคุณเนี่ยผมผมจะมาจับคุณซึก บอกคุณนี่ลอกชาวบ้านลอกลวงชาวบ้าน
ครับ
พอพอหวยออกนะ เจ้าคณะอำเภอเปิดไอ้ไอ้กักไม้ขีดดูเจ็ดตัวรางวัลที่หนึ่งนี่เรียงเลยไม่ใช่สามตัวหวยนะเจ็ดตัวเลย
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลย
เต็มเลย
เต็มเต็มเลย
เรื่องเรื่องนี้ดังมากนะครับเนี่ย
แล้วไม่ แกไม่ไม่กลับมาที่วัดอีกเลยวัดที่ผมอยู่
เจ้าเจ้าคณะอำเภอไม่มาเหยียบอีกเลย
ไม่มาเลย แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไปสวด หานที่เขานิมนต์ไปอ่ะ
ครับ
แล้วก็นั่งสวดนั่งติดกันเจ้าวาดวัดแกเจ้าคณะอำเภอแกเจ้าวัดนั่งติดกัน
นะ
แล้วแกก็รู้ด้วยว่าพระองค์นี้ท่านผอมเนี่ยไม่ถูกตัง
อืม
แล้วไปสวดที่ไหนก็ไม่รับซองซองนี่จะคืนให้กับกับเจ้าภาพเจ้าหานทำบุญต่อ
ครับ
แต่แล้วพอนั่งสวดเสร็จปั๊บ เจ้าคณะอำเภอก็บอกว่า ซองคุณไม่เอาใช่ไหมครับ ผมข้อนะ ก็หยิบซองมา
หยิบเลย
หยิบมาเลย
อันนี้ผมเรียกรักรักนะครับ
ท่านท่านผอว่าไง ท่านผอมาเนี่ยมาแกบอกอืมเอาตา แกให้อ่ะพูดภาษาใต้อืมเอาตา แกไม่เอา
พูดถึง
ถ้าเป็นพระที่ไม่ไม่ไม่สะสม
อืมเพราะเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นคนสายเปย์ก็เรียกว่าสายเปย์ก็ว่าได้คือท่านท่านไม่เคยยึดถือ
คือ คือแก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 พูดกับผมว่า
วัตถุเก็บสะสม
เฮินเนี่ยเป็นศัตรูกับแก
อืมเงินเป็นศัตรูของพระสงฆ์
เป็นศัตรูเป็นศัตรูพระสงฆ์เป็นศัตรูกับแกแกบอก
อืม
เพราะสมัยก่อนไอ้พุทธกาลที่เราเรียนเรียนของพุทธศาสนามา พระพุทธเจ้าสอนพระสงฆ์ที่บิณฑบาตว่า ถ้าไปบิณฑบาตถ้ามีคนใส่เงินใส่ทองเนี่ยให้เททิ้ง
อืม
เพราะทอไอ้เงินเนี่ย มันเป็นการทำให้เกิดกิเลส
เกิดกิเลส
เกิดกิเลส
อืม พระอันนี้ไม่ควรจะจะรับบิณฑบาตเรื่องเงินนี่
แล้ว สะสมเหล่านี้
เขาไม่ใช่สมัยพุทธกาลมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้เงินมันเป็นปัจจัยที่ต้อง
อืม
เป็นปัจจัยใช่
ใช้อ่าแต่สมัยก่อน แล้วแต่ท่านผอมท่านก็ปฏิบัติยึดปฏิบัติมาใช่ไหม เงินนี่แกไม่ไม่ถูกไม่ถูกด้วยนะไม่จับไม่ถูก
ไม่ถือเงินใครขออะไรก็
อืม
แจกหมด
คราวนี้ มีมีพูดถึงเรื่องที่ที่หลวงปู่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเนี่ยที่เราเรียกว่าอะไรอนาคตังคัสยาน
อนาคตังสัญญา
คราวนี้ จะขออยากให้โกวันเล่าเรื่องที่ ตอนที่หลวงปู่อยู่วัดใต้ลาดแล้วมีคนมาหาท่านที่บอกว่า ชอบเลขห้า หรือว่าอีกเรื่องนึงคือเรื่องเรื่องที่ว่ามียาพิษอยู่ใน
อ๋อมัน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 
ในบ่อน้ำ
ในบ่อน้ำอ่า
ไม่ไม่ไม่คือท่านรู้อยู่แล้วเรื่องนี้พ่อหัวแกก็รู้เพราะเหตุการณ์ข้างหน้าที่ใครมาทำอะไรมันไอ้เรื่องนี้เป็นปกติอยู่แล้วเพราะแกมีญาณที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
อ่า
ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไม่ใช่ว่ารู้แค่ระยะสั้นๆเอาว่าเป็นปีสิบปีแกก็รู้ข้างหน้าสิบปีจะมีอะไรหรือว่าหวยสิบปีข้างหน้าเนี่ย เหมือนงวดที่ผ่านมาที่หกนี้จะออกอะไรแกก็รู้ คืออยากจะรู้อะไรแกรู้หมด
อืม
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 เป็นพระที่เขาเรียกได้
แล้วเหตุการณ์ที่ว่าเตือนภัยเรื่องเรื่องยาพิษนี่คือยังไงนะครับ
ได้ คือตอนนั้นแกมาสถานีรถไฟที่นคร เอ่อเหมือนเหมือนมีใครมาอะไรไม่รู้ก็ เอ่อเพื่อนผมไอ้ด้าวเป็นคนมาส่งท่านที่ที่สถานีรถไฟในระหว่างที่อยู่สถานีรถไฟอยู่ๆแกก็บอกเอ้ยด้าวมึงช่วยพากูไปส่งที่วัดหน่อยกลับวัดหน่อยมีจะมีคนเอายาเบื่อ
อืม
ไปใส่ไว้ในบ่อน้ำเดี๋ยวต้องรีบกลับเดี๋ยวใครไปตักน้ำช้าเดี๋ยวจะเกิดเป็นอันตราย
อืม อื
อ่าก็รีบกลับมาวัดแกก็เอา
ม อยู่ดีๆท่านก็หุนหันแล้วก็เรียกลูก
เออกลับเลยบอกกลับวัดก่อนเดี๋ยวมีคนเอาเอายายาเบื่อยาพิษมาใส่บ่อน้ำ
ไม่คือคืออยากให้เรานี้เพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้เน้นว่าท่านจะรู้ล่วงหน้าแต่
ไม่ได้รู้แค่เลข
ไม่หมายถึงว่าท่าน มีจิตใจที่ว่า คนที่จะประสบขอกรรมอะไรเงี้ย <coughs> แต่เงี้ยท่านจะมาช่วยเหลือได้ก่อน
ใช่ คือระงับเหตุ
คือเป็นห่วงคนที่จะเป็นห่วงที่มาพวกเนี้ย
จิตใจเลย
อืมแกแกแกรู้ก็เหมือนตอนที่แกโดนทำร้ายแกก็รู้ที่เขาจะน้ำกรดมามาโปกปากท่านท่านก็รู้ว่ามีมาเลยแกก็รู้แต่ว่าแกไม่ดีก็คือจะผจญ ผจญใช้กันติดค้างกันมาเออ
ยอมรับเวรกรรม
ยอมรับในวาระ
ก็คือใช้กันให้ให้ให้หมด เพราะท่านจะเข้าเข้านิพพานเพราะแกพูดผมเสมอคุณนิพพานทีนี้นิพพานนะ แกว่ามึงอะนิพพานด้วยไหมเอาไหมเอาไหมมึงก็
อืม
ไปกับกูไหม
แก มึงมึง
โกวันเอาไหม
แกสอนผมว่าเออผมกินได้แต่งหน้า <laughs> กินได้แต่งหน้า
ที่หลวงปู่เคยบอกพี่กุ้งว่าไงนะถ้าเกิดกูไปแล้วกูไม่กลับแสดงว่ากูสำเร็จเนี่ย แต่ถ้าเกิดยังไงนะพี่หลวงปู่ก็พูดประโยคว่ายังไงนะ
อ๋อท่านบอกว่างี้ <coughs> ท่านบอกว่า <coughs> ท่านเนี่ยปรารถนาไปนิพพาน ถ้ากูไปแล้วไม่กลับนะกูนิพพานแน่นอน
อืม
แต่ถ้ากูไปแล้วกลับนะกูก็ไม่นิพพานหรอก
อืม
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 แต่อย่าถามตอนนี้เพราะกูยังไม่ตาย
ตอนที่ยังมึง
ไม่แต่แกแกบอกผมเสมอว่า
<laughs> ฮะ
ท่านนิพพาน
ไปแน่
ท่านนิพพาน
คือท่านมีมีอุดมการณ์แน่นอน
และผมก็รู้มาด้วยว่าชาติก่อนที่ท่านบำเพ็ญ บำเพ็ญศีลภาวนามาชาติก่อนแกเป็นเป็นเป็นฤาษี
อืม
เป็นฤาษีแล้วชาตินี้ก็คือชาติสุดท้ายที่เป็นพระสงฆ์ที่จะนิพพานเข้าสู่นิพพาน
เป็น
และแล้วก็เป็นพระที่ว่า องค์พ่อจตุคามรามเทพนี่ยกย่องแล้วก็แล้วก็
อืม
นับถือว่าพระ เหมือนพระท่านผอมเนี่ยทุกวันนี้แกว่าหายาก อืมเป็นทุกวัน
อืม นี่คือคำที่องค์พ่อจตุคาม
ออกจากปากท่านเลย
ออกจากปากท่านตั้งแต่ปีหลักหลักเมืองปีสองแปดสามเก้าสามศูนย์เลย
อืม ปะเอ้ยไม่ไม่ประมาณปีสาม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 สี่ใช่ไหม
ผมเคยถามหลวงปู่ว่าองค์จตุคามยังไงท่านบอกว่า ถ้ามึงอยากรู้องค์จตุคามนะ
ต้องมาถามคน
ต้องไปถามไอ้วัน
อืม
เนี่ย
ต้องบอกว่าเอ่อโกวันเป็น
โทษนะโทษที่เรียกไอ้วันนะท่านพูดอย่างนี้จริงๆท่านถามไอ้วัน
แกแกเรียกกัน
โกวันแทนไปว่าตัวเองคือพ่อบ้านประจำหลักเมืองเพราะโกวันอยู่ตั้งแต่คณะหลักเมืองปีสองแปดสองเก้าสาม
อืม
ตั้งแต่เริ่มเทฐานเริ่มสร้างเริ่มอะไรจนทั้งสร้างยังไม่เสร็จพวกลูกศิษย์ก็ไอหายกันไป
ศูนย์ ตั้งแต่เริ่ม กระจัดกระจายกันไป
หายไปย้ายไปอยู่นู่นอยู่นี่หายไปแล้วก็ ละเลยทิ้งทิ้งทิ้งหลังเมืองแล้วพูดให้
จน
แล้วก็ผมก็ดูแลอยู่แล้วก็ตอนหลังมาสร้างกับพลเอกเปรมสั่งจังหวัดแล้วก็มาร่วมสร้างกับจังหวัด จนทั้งว่าเสร็จ
จนถึงวันที่กราบบังคมทูล
จนเสร็จเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยก็ผมเนี่ยอยู่ตลอดนะจนทั้งว่าเพราะว่าท่านเคยพูดเอาไว้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปีสามเจ็ดท่านขึ้นข้างบนใช่ไหม ผมว่า ผมก็พูดพูดกับท่าน พูดใต้ก็ว่าพอเดี๋ยวพอขึ้นไปข้างบนแล้วรักเมืองอะไรไม่รู้ทีอ๋อ นาทีมึงเนี่ยมึงเป็นคนตำต่อเหมือน วาจาท่านวาจาสินะพอแกพูด
มอบหมายละ มอบหมาย
ก็คือผม ก็ทำศาลจนเสร็จ เออมึงอ่ะรักเมืองเสร็จแล้วเสาเมืองเสร็จแล้วแต่ตัวอาคารเลยก็นาทีมึงเลยทำโตเลย
อืมอืม
ไอ้กูข้างบนมันมีภาระเยอะ
อืม
มีงานเยอะพาเยอะมึงไม่รู้หรอก
อืม
ข้างบนงานมันเยอะ
ต้องส่งเคราะห์พี่อย่างนี้
เออแล้วอันนี้อันนี้กูจบไปแล้วมันได้เวลาแล้วคือมันเป็นวาระท่านก็ขึ้นบน
ซึ่ง
ขึ้นปีสามเจ็ด
ซึ่งหลวงปู่พ่อท่านผอมกับองค์จตุคามเนี่ยมีเหตุสัมพันธ์แล้วก็มีเรื่องราว
คือเขาเขาถึงกันเขาจะมีอะไรเขาสามารถจิตนี่เขาจะไปถึงกันได้เลยแบบแบบถึงกันเลย
เขาถึงกัน อืม อืม
และแม้แต่ครั้งสุดท้ายที่ว่าทางเอ่อ King Power เขาไปบูรณะ พอท่านอยู่ที่นี่นะ แกรู้หมด
อืม
ทำไม่ถูกแกรู้หมด แกนั่งคุยกับผมเนี่ย
อื
รู้หมด
อย่างน้อยๆก็รู้ว่าองค์จตุคามก็ยังให้ความเคารพนับถือพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรามาก
คราวนี้
คือไม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์เขาเขาเขาจะถึงกันหมดนะข้าวบนก็ถึงกันหมด
เขาถึง
แล้วท่านผอมนี่แกเป็นพระที่ว่าจะเป็นอริยสงฆ์ที่จะนิพพานอ่ะเนี่ยและฌานท่านแก่กล้า
อืม
แต่ท่านจะจะเฉยไม่คือมาตอนนี้แกไม่แสดงแกแกแกพูดแต่เรื่องธรรมะเลยแต่สมัยหนุ่มๆเลยเนี่ยอภินิหารแกเยอะ
ไม่แสดงออก ไม่แผ่วเลย
หายตัวก็ได้อะไรได้หมด
อืม
อืม
เราเลิกหายตัวให้ฟังสักเรื่อง
เออ
อ่ามีอยู่ครั้งหนึ่งตอนอยู่วัดย่าป้องเขามานิมนต์ไปสวดที่ฮาน
เออเออ
แล้วเขารถมารับแกที่วัดใช่ไหม แกก็บอกเออมึงมึงไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไป
เดี๋ยวกูตามไป
เออเดี๋ยวกูตามไปบอกเอานี่รถมาแล้วเออมึงไปนะมึงไปนะ
ไปก็เอ๊ะ
ก็ไล่รถกลับ รถ รถมันก็เออแกไล่กลับเลยเพราะมันมันต้องมีอะไรมานะ
งงงง ต้องมีเหตุต้องมีเหตุ
มันก็กลับ
ครับ
ก็กลับไปที่ฮานอ่ะ
พอกลับถึงก็ได้
พอกลับถึงว่าพอท่านนั่งอยู่ในฮานแล้ว
อืม
อ้าวท่านนั่งอยู่ในฮานแล้ว มันก็โฮงมาพื้วะ
มาพื้อมาได้ยังไงอ่ะ
แกมันเออมันมาอะไรวะเขาออกจากวัดมันก็มาที่ฮานเลยแล้ว
ไม่ได้แวะไหน
ไม่ได้ไปไหนแล้วพระธรรมมันอยู่ที่ฮานได้ไง
เออ
เออแต่นั้นกันนะแล้วก็มีเรื่องหนึ่งตอนที่อยู่วัด
เป็นเรื่องที่แปลก
อ่าวัดใต้ล่า แล้วไอ้พวกยาป้องไอ้พวกลูกศิษย์
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี พวกไอ้พวกคอหวยอะไรเนี่ยจะมาอุ้มพ่อท่านนะนะ
อุ้มเลย
มันจะอุ้มบังคับเอาอุ้มอุ้มใส่รถจะกลับไปไอ้
อ๋อเอากลับบ้านเอากลับใต้ล่า
เออตายไว้วัดจ่าป้อง
กับยาป้อง
เอากลับยะป้อง
อ่ากลับไปเป็นเจ้าวาดคือมันจะได้เอาหวยเลย
อ่าอ่าอ่า
เพราะท่าศาลากับไอ้วัดยาป้องนี่มันห่างกันหลายกิโลนะอำเภออำเภอท่าศาลาแล้วมาตัวเมืองแล้วก็
งง อ๋อมีขั้นอีกไง
อ่าแล้วก็จากตัวเมืองก็มาที่ตำบลอีกตำบลชะเมาอำเภอเชียรใหญ่อ่ามันก็มาอีกนะมันเออ
มาที่ใต้ล่างไง
แต่แล้วแกรู้อ่ะ แกนั่งคุยกับผมมันนั่งอยู่ในวัดอ่ะคือผมทุกวันอ่ะ เที่ยงมั่งเย็นมั่งพอว่างแล้วก็จะมาหาพ่อท่านก็นั่งคุยนั่งโม้อะไรอย่างนี้ก็มา
เข้ามา
แกก็บอกเออเย็นแล้วเย็นแล้ว มาเต็มคันรถเลย แกว่าเออวันแต่เดียวไอ้โม่นู้มันมานะ พอมันมาปั๊บมึงกลับเลยนะ มึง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 อย่ายุ่งกลับเลย
ถ้าถ้าแก๊งนั้นมาปุ๊บกลับ
เออมึงพวกมึงกลับ
มามึงกลับเลย
ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นกลับเลย
ไปเลย
เออมึงมึงกลับเลยผมว่าใช่ปะนะ
อืม
มันมันหยิบมันหยิบมาพากูกลับไปวัดเอ่อยาบงแกรู้นะแกนั่งเนี่ยกำลังมาแกรู้
อืม
แกเดี๋ยวมันมาถึงมึงกลับเลยนะแล้วแกก็ลุกขึ้นนะแกบอกผมสั่งให้กลับเลยนะแล้วแกก็ลุกขึ้น แกก็เดินไอ้ศาลาแกใช่ไหมไอ้ไอ้กุฏิกุฏิแกเออกุฏิไม้แกหลังคาฉากเล็กๆ
ครับ
แกก็เดินพ้นไป ว่าด้านหลังเนี่ยมันมันเป็นทุ่งนา
ครับ
แล้วมันมีต้นไม้ต่ำๆเนี่ยมันขึ้นตรงๆแล้วมันเป็นที่โล่ง
ครับ
เราก็จะแกไปฉี่
อ่าครับ
ผมก็นั่งรู้ไปฉี่มันมันเริ่มเริ่มมืดแล้วเริ่มเย็นแล้ว
โอเพแล้วนะ
เออแกก็เดินไป
หายไปเลย
เราก็เจอแกไปฉี่ ก็เออเห็นแกเดินก็เออไม่ไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้สนใจอะไร
เสร็จแล้วจริงพอแกปั๊บไอ้รถมาเลยกระบะมาเลย
อื
มาเต็มคันรถเลย
ม
พอถึงก็จอดโอ้ลงมาถึงแหมมั่นใจจัง
โวกเวกโวกเวกเลยท่านพร้อมอยู่ไหนนั่นนั่นนั่น
มันจะมั่นใจจัง เออมันจะมาอุ้มประธานอะ ประธานไปไหนประธานผมบอกทำไม เนี่ยเราจะมาห้าประธานวะ ซึ่งพระนำผอมแกสั่งผมแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วมาแน่มา
รู้แล้วพวกเราโน่แกนุ่งไปเหี่ยวไหมไป
เออ
ไอ้พวกนี้ก็ ก็เดินไปไป
อ่าตัวละออกออกตัวหาแล้วอ่ะ
ไม่เห็นเลย
หาย
แล้วเป็นที่นามีนิดเดียวแล้วมันจะไปไหน
นี่เรียก
ไปพวกนี้ไปไม่เห็น
อืม
จนว่าค่ำก็ไม่เห็น ไอ้พวก
เล็บเล็บกรุ๊บเลยว่ายังไง
เงียบกิ๊บไปจนทั้งเที่ยงคืนพวกนี้เลยกลับ
อืมรออยู่ตรงนั้น
เออแล้วเนี่ยพอมาผมก็รู้ว่าแกสั่งให้กลับ มันไปหาไม่เจอผมว่าอ่ะ พอท่านหายตัวแล้วผมก็กลับ
อืม
แล้วรุ่งเช้าปรากฏว่า ผมก็มาที่วัดอีก ก็ปรากฏว่า ท่านก็อยู่ในกฎอ่ะ
เอา
แบบว่าท่านนั่งอยู่แต่ว่าทางตัวไม่เห็น
อืม
นั่งอยู่ในกฎ
โอมนะจังงัง
อืม
นี่พระแอบของจริงเลย
คือคือมาถึงก็ไม่เจอตัวผลท้ายพ้นก็กลับ
อืม
แล้วหลวงปู่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีเมตตาสูงแล้วก็ เป็นพระที่ให้อภัยคน อยากให้โกวันเล่าเล่า
ไม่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 มัน เป็นผ้าที่ไม่ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
จากให้เล่าตอนที่
ถึงว่ายังไงก็ไม่โกรธ
โดนคนทำร้ายแล้วท่านไม่โกรธเขาเลยอ่ะ
ที่เขาอุ้มไปส่ง
เออที่ที่ที่เขาจะฆ่าท่าน ก็เนื่องจากไอ้เรื่องการไอ้ผ้าข้างวัดเขาอิจฉากัน
อืม อืม